นี่อะไร
ถ้าจะตีมันจะดูทำร้ายไปครับเราอุ้มดีกว่าครับ
ไอ้เหี้ย
เราอุ้มครับ
แล้วก็แขวน
แล้วก็ตามนี้เลยครับ
ทำไมคุณเหี้ยอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่องหนึ่งสองห้าศูนย์วันนี้เรามาเล่นกับ The Spirit หรือว่าน้องลินนะครับ อ่าคนที่เล่นก็ชื่อ Android นะฮะเล่น Spirit ได้ข่าวว่าเป็นเมนหลักใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าก็เล่นบ่อย
อ่าเล่นบ่อยนะครับเฮ้ยเราเห็นเซอร์อยู่ข้างหน้าแล้วเห็นใช่ไหมครับเนี่ยอ่า
เห็นแล้วครับ
อ่าแล้ว เราไปตบเขาหน่อยดีกว่าเนี่ยเนี่ยเขาเดินวอนนะ นะฮะลงไปข้างล่างนะครับ อ่า อ่ะช็อตช็อตที่ Android Fade เนี่ยผมอาจจะเงียบนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับเราต้องใช้เสียง นะครับ เอาละครับเราเราจะไล่คนไหนครับมี The White กับ ตัวนี้ชื่ออะไรกูลืม
ลอลลี่ครับ
ลอลลี่นะ เสียงทางข้างหน้านะฮะ โอ้โหของจริงครับนี่การฟังเสียงระดับ ก็อตนะฮะกับมีฮุกอยู่ข้างหน้าครับแล้วก็ทำการแขวน
พันร้อยเก้าเก้า
<laughs> เราติดตามตัวต่อไปนะครับอ่าไม่มีนะฮะน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับผม เดินไล่ล่านะ อ่าเจอเดอะไวท์นะฮะ อ่าใช้ตายยากด้วยโอ้โห ตายฟรีครับผมบอกเลย
เสียงเก็บมันดังมากนะครับถ้าฟังดีๆ
ที่เสียงเจ็บดังนี้พอ perk ที่อยู่ทางมุมขวาล่างนะครับ
จำไม่ได้ครับรู้แต่คอมเพิร์เรื่องน้อยครับ
เอา เอาเราจบแล้ว <laughs> perk อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับเป็น perk ที่ ได้ยินเสียงเจ็บดังนะฮะผมลืมชื่อ perk แล้วชื่ออะไรจำไม่ได้ลืมเหมือนกันเลย
ดังขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ามีคนปั่นเครื่องอยู่ข้างหน้าเรานะฮะ ทำการ fade นะครับ โอเคนะครับ fade แล้วไปเจอตัวข้างหน้าพอดี พับไม้ไปหนึ่งทีพับไม้ฟรีครับผม
เราได้ฟรีทีหนึ่ง
อืม
แน่ๆอยู่แล้ว
เพราะก็มีเพื่อน นี่
ยัดไม้ไปเลยครับผม
ยัดไม้ไปหนึ่งทีมีย่อไหมย่อไหมไม่ย่อเขารอเขารอสองสอง
หลอกครับหลอกหลอก อันเนี้ยเขายังรู้เขายังรู้
นี่นี่อ่าไล่ตามครับดักหน้าครับ เสียงเจ็บเรียบร้อยครับผมสุดยอดจริงๆยามาโอกะขอเสียงตบมือครับ นี่โอ้โห ทำการแขวนเพื่อไปหาอีกคนหนึ่งนะฮะจะอยู่นอกบริเวณของบาร์บีคิวหรือไม่เรามาดูกันนะครับผม โอ้โหอยู่ใน
ไม่มีแล้วก็ไปทำลายไม้ครับ
แล้วก็เฟรชไป ผมบอกเลยถ้าเจอ สปิริตอย่างนี้ผมไม่ไม่จุกแน่นอนครับเนี่ยผม ไม่ไหวเฮ้ยทางขวาเปล่าผมเห็นแป๊บๆเนี่ยทางซ้าย
ถ้าสังเกตเขาจะฮิวให้เสร็จเพื่อไม่ให้มีเสียงเจ็บ
อ๋อนี่เป็นทริคทริคของการสู้ยามาโอกะนะครับผม อ่ายามาโอกะสปิริตเนี่ยเออนั่นแหละ นะครับเรามาตามลอรี่นะครับลอรี่ไปทางไหนนะฮะ อ๋อลอรี่อยู่ข้างหน้าเสร็จครับผมตีฟรี มีกด Dead Hard ไหมครับ Dead Hard ไหมครับช็อตนี้ไม่ Dead Hard นะฮะ ล้มไปเลย บริเวณนี้จะมีใครมาช่วยหรือเปล่า อ่าไว้นะครับเดอะไว้นะครับ หนุ่มเสื้อแดงกับ แก๊ง The White นะฮะ ทำไมครับ The White โดนตีเรียบร้อยเราแขวน The White ก่อนดีกว่านะครับอ่า แขวนชุบไป หายคนหนึ่ง
ไม่เราแขวนเดี๋ยวไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เราได้ฟรีอยู่ แล้วก็ได้ตีคนอีกทีด้วย
นะครับได้เฟดลงไปข้างล่างนะครับ
ไปไปก่อนไปแล้ว
อ๋อตะกี้คุณได้ยินเสียงเหรอครับน่ะ
ใช่เขาวิ่งไปแล้ว
โอ้โหนี่มันหูผีป่ะไอ้เหี้ยมัน
ถ้าที่ไหนนะครับ
นะมีสายเนียนนะสายเนียนนี่ต้องเฟดแล้วครับช็อตนี้อ่าเฟดแล้วฮะ ไล่ครับ โอ้โหนี่ถ้าตีโดนเนี่ยผมบอก
โค้งไม่ทัน
ช็อตนี้ตะกี้ผมกล้าพูดเลยถ้าตีโดนนะครับไฮไลท์เลยฮะ การฟังเสียงของระดับเทพเจ้าครับมีการเล่น อ่าสปิริตมากกว่า หนึ่งพัน เกมผมมั่นใจได้นะครับนี่
ไปไปกันแผนนะ
และตีถึงด้วยนะครับแม่งดาบแม่งยาวชิบหาย
มันเป็นเกม
ไอ้เหี้ยโป๊แบบไม่รู้แม่งไอ้เหี้ยโป๊
add-on ครับ add-on
เราทำการแขวนนะครับเนี่ย เฮ้ยมีคนทำเครื่องระเบิดหรือเปล่าไม่ใช่นะ
เอาเดอะไว้ต่อเลยครับเดอะไว้อย่างนี้ เห็นใช่ไหมแดงแดง
เดี๋ยวไว้นะครับหนุ่มเสื้อแดงเห็นนะครับผม
เสื้อแดงเรืองฤทธิ์
จัดเลยต้องจัดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ เฟดดักนะฮะโอ้โหวิ่งมาทางนี้ด้วยอือหือเกือบไปแล้วมีการพับไม้ไหมอ๋อปาไม้ไม่มี นะฮะ เอาละครับทำยังไง Dead Hard ฟรี เอ้ย Dead Hard ฟรีโอ้โหจบไปแล้วครับ
ต้องวิ่งกลับไม่วิ่งกลับอ่ะว้าย
อ้าวไม่วิ่งกลับว่ะ ไม้มีไม่เล่นนะฮะอย่างนี้เดี๋ยวไว้โดนตีฟรีๆมั่นใจนะครับอืม เฮ้ยชมพูเห็นอะไรแวบๆโอ้โหต้องตามครับต้องตามอย่างนี้
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เดินไปครับนี่มีการหลอกไฟเล็กน้อย moonwalk ครับ มีการเดินย่องนะ moonwalk ครับนี่ โอ้เสียงเจ็บเสียงเจ็บเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ มี Dead Hard ไหมมี Dead Hard ไหมดักตีฮึอือหือ step นี้ผมบอกเลยนะครับ เทพเจ้า คนดูคนดูคลิปนี้นี่เอา step คนนี้ไปเล่นได้นะครับ เล่นไม่เก่ง เล่นดู step แบบนี้ผมว่าเก่งแน่นอนครับ โอ้ว่าสปิริตเต็มบ้านเต็มเมืองแน่เหี้ยเจออย่างนี้ไม่ไหว
คนเขาก็เล่นเก่งเยอะแยะ
เออเก่งเยอะแยะ คุณคุณสามารถเป็นหนึ่งในสิบของผู้เล่นที่เก่งสปิริตไหมครับเนี่ยคุณมั่นใจไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับนี่ไม่รู้ด้วย
แต่ไอดอลผม martiie เลยนะ
นี่ไอดอล martiie นะครับอ่าโชว์รูป martiie นะครับนี่ แล้วมีคนฮิวอยู่ฝั่งเออไม่ใช่คนฮิวครับมีคนอยู่ข้างหน้าเรานะฮะ ตาม เกือบไปแล้วมันจะเรียกเกือบได้ไงวะเฮียมไม่เห็นจากตัว ล่วงไปหนึ่ง
จำ จำผิดตำแหน่ง เสียงมันไม่ถูก
อ๋อแค่จำผิดตำแหน่งอ๋อครับไม่เป็นไรให้อภัยกันได้ ต่อไปก็เหลืออีก สองตัว
ตอนมันไล่แขวนไล่แขวน
โอ้เขา ฮิวกันนะอยู่ข้างหน้าเราโหเห็นได้ชัดแจ๋วนะครับโดยการ perk บาร์บีคิว อ่า
มีประโยชน์มากเลย
โคตรมีประโยชน์จริงๆอ่ะ โอ้โหเจ็บอย่างนี้ซวย
เราจะไม่เราจะไม่เอาตัวเจ็บนะฮะเราจะเอาเสื้อชมพู
แต่เราจะ ชมพูให้เขาเจ็บนะครับเพื่อสร้างรอยแผล
เราแค้นส่วนตัวไม่เอาครับเขาวิ่งเข้าไม้ครับเราเอาตัวอื่นไป
อ้าวอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
เล่นฮาร์ดครับ
เดทฮาร์ดแล้วเดทฮาร์ดไปหนึ่งทีโดยที่ไม่มีเฮียอะไรเลยแล้วฟาดปึ้งจะเจ็ดสิบสองครับแต่ไม่รอดกับน้ำมือของ Android นะฮะ ตามมา ช็อตนี้จะมีเสียงไหมไม่มี
เขาไปช่วยเพื่อนกัน
อืม
เราก็เน้นสนุกสนุก อย่าไปเฝ้าครับผมเล่น killer เขาไปช่วยแล้ว
บอกเลยครับเซอร์ตอนนี้เล่นลำบากมากครับเพิ่งซ่อมไปสิเพิ่งซ่อมไปเครื่องเดียว <laughs> โอเคช็อตนี้คุณต้อง fade แล้วครับเนี่ยเพื่อจะไปตีคนนี่ มีการดักตรงทางเล็กน้อย โอ้โหดักไม้
อ้าว
เอาเข้ามาหาอย่างนี้ก็ตายครับโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้ step คุณใช้ step อะไรนี่
ผมไม่ได้บังคับให้เขามาทางนี้เลยที่จริงผมส่งกระแสจิตไปเองนะให้เขาโดดมา
อยู่ๆเขาก็อยากตี อ๋อโอ้โหนี่คุณแม่งสุดยอดมากเลยนะผมให้ไปเลยโนวัน แม่งเล่นเก่งไม่พอนี่คุณยังมีกระแสจิตทำให้เซอร์กระโดดข้ามไม้เพื่อให้คุณมาตีได้นี่คุณสุดยอดมากเลยนะ คุณทำได้ยังไง
แต่คนตกใจท่านนี่เจอแรงอะไรน่าจะแรงยี่สิบครับผม
โอ้ย step อย่างนี้ผมว่า ต้องมากกว่าเล่นยี่สิบอ่ะ ผมที่เป็น rank หนึ่งนี่ผมโอ้โหถือว่าสุดยอดเลยนะเนี่ยเจอ rank แดง เอาไปไหนแล้วน่ะอยู่ในตู้ครับเนี่ย
แทงหลังครับผมให้เขาแทงหน่อยไหมเราให้เขาแทงหน่อยดีกว่า
โอ้โห เสียงเสียงนี่ชัดเลยโอ้โหดูตาเหลือก
เราให้แทงหลังนะครับเพราะว่าเขาเปิดมา
อ๋อเราให้แทงหลังนะครับจะแทงโดนไหมครับแทงไม่โดน
เอาคุณรออยู่นี่ก่อนละกันนะผมไปหาคนอื่น
ผมไม่รู้นะว่าเขามีแทงหลังไหมนะครับแต่ถ้าเขามีเขาแทงไม่โดนนี่แสดงว่าเขาว่าวนะเนี่ย
จำชื่อเขาไปด้วยนะครับผมนะครับ คำซีโร่นะครับผม
คำ zero zero จริงๆศูนย์
เปอร์เซ็นต์ก็โดนคือศูนย์นะครับ
เลยเยี่ยสุดยอด
คนหนึ่งอยู่ไหนนะ
นี่เรามาถาม นี่คนที่รอดนี่อะไรเดอะไวท์ปะเดอะไวท์อะ
วัด แต่ไว้ตายแล้วนะ
เอาไว้ตายแล้ว
น่าจะเหลือน้อง
สี
ไม่รู้ว่าจะไปไหนคนนึงรู้สึกเหมือนเขาไม่ค่อยมีความสำคัญนะ
ชมพูอะ นี่ ผมว่าเขาอาจจะไปฮิวเราก็ได้นะ ดึง
แต่เขาก็เจ็บนะเขาไม่ได้ยินเสียง
อืมตามไปตามไปหาหาหา แล้วคุณไปทิ้งไว้ไหนเนี่ยผมลืมเลย
อ่า โน่นตรงโน้นตรงตู้ล็อกเกอร์
อ๋อ ผมว่าเขาจะเตรียมไปฮิวแล้วล่ะ อาจจะมีโรคเล็กน้อยเพราะเสียงหัวใจขึ้นแล้ว
อ้าวหายไปแล้ว
อ้าวหายไปไหนวะ
ให้เขาดึงขึ้นมาก่อนอ๋ออยู่นี่
อ๋ออยู่นี่เสียงอยู่นี่ ลองลองดูทางหน้าแล้วเขาหันหน้าทางไหนเจอได้อยู่ฝั่งนั้นนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดินตะเวนดูก่อน ผมว่าเขาหาหลุม
เสียงจบ นี่ถ้าเสียงเจ็บหลุดมาจบเลยนะ
ถ้าหลุมยังไม่เกิดหรอก
เดี๋ยวเขาซ่อนหาหลุมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
ให้เขาดึงก่อนก็ได้ครับเพราะว่า หายาก
<laughs>
เราจะมาเก็บสีนะเราจะมาแบบว่าตรงสี ดึงไหม หนึ่ง
ไม่ดึงว่ะ
สอง นิ้วหน่อยครับเดินกันช่วยกันหน่อยครับ
ไม่ดึง สงสัยเจออย่างนี้ ทิ้งเพื่อนแน่นอนเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ยเขาจะทิ้งเพื่อนไหมครับเนี่ย
ผมได้ยินเสียงแล้ว แป๊บๆ
อ่าดึงแล้วเรียบร้อยนะครับเขาได้ไปดึงเพื่อนแล้ว
เสียงอะไรวะเมื่อกี้
มันไปฟังเสียงนี้ได้ไงวะ
น้องลินร้องเหรอ ไปไหนดีซ้ายหรือขวาให้เดา
ผมคิดว่าน่าจะไปขวานะ
ขวาร้ายซ้ายดี
อืม
ไปขวา
ขวาแล้วเขาอาจจะลงข้างล่างหรือไม่ก็หาไม้อะไรอย่างนี้ เงียบกริบไม่มี แสดงไม่อยู่ล่างนะ
ไปก่อนครับไปก่อน
เขาอาจจะไปซ้ายนะฮะ
ปกติรอบนี้เสร็จเราก็แขวนเลย เราเอาแบบคิวไล่เลย
อืม
ถ้าไม่เจอเราก็หาหลุมแต่ตอนนี้คงเจอแล้วล่ะครับ
อ้าวเปิดตำแหน่ง <laughs> ก็เราพูดไม่หาไม่เจอเจอเฉยเปิดตำแหน่งนี้ก็ซวยไปครับ อ่ะไอ้เสียงเสียงอะไรครับได้ยินใช่ไหม ทำอะไร
ผมไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้
<laughs> โอ้หมดเลยเนี่ยโหอันดับหนึ่งการฟังเสียงคุณมาตีว่าอย่างนี้คุณทำไม่ได้เลย
เราก็ต้องมีโชว์กันบ้าง
อ๋อมันมีต้องมีพลาดนิดหน่อยเหมือนเขารู้แล้ว
ใช่ครับอยู่ตัวว่าตัวคนเดียวว่าโสดก็เลยต้องบอกแฮมไม่ใช่ไม่ใช่
คุณเล่นอะไรเนี่ย
<laughs>
คุณคุณกล้าพูดคุณโสดได้ไงผมไปบ้านคุณทำไมคุณยังมีผู้หญิงคนไปอีกคนหนึ่ง
อืมคนไปมันก็เป็นอีนะครับ
เออ อ๋อคนนั้นใครเขาเป็นแม่บ้านใช่ไหมแม่บ้านอ๋อ
ไม่บ้านไม่บ้านส่วนตัว
แม่บ้านแม่บ้านอืมถ้าเขาเห็นคลิปนี้ระวังหัวแตกนะครับผมผมผมไม่เกี่ยวเลย
แต่ตอนเนี้ย ตอนนี้หาหลุมกันดีกว่าครับ
ผมว่าหลุมน่าจะเกิดช่วงกลาง
ผมได้ยินแล้วครับไม่กลางเลยครับ
แค่นี่ไง กลางไหมล่ะ
ตรงนี้เลยครับผม
โอ้โหทุบไปหนึ่งทีเอาละครับเป็น ของยากของเซอร์ที่อยู่อันดับสุดท้ายแล้วนะครับ จะเจอประตูต่อให้คุณเจอประตูคุณก็ไม่รอดอ่ะต่อให้คุณเจ็บคุณก็ยากอะรอดยากครับจริงๆ โอ้แล้วประตูแบบคุมโซนมากครับบอกเลย ซวย
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผม
อืม
ถ้าไม่ใช่ด่านพยาบาล บาล
ผมบอกเลยเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยดูแค่เนี้ย เห็นเสียงเห็นหลุดปุ๊บจบ มอบครับผมบอกเลย ไปเปิดประตูก็เท่านั้นนะจริงๆนอกจากคุณจะมีกุญแจแล้วลงหลุม
ผมได้อีกตัวหนึ่งผมก็หมั่นไส้แต่คนนี้พิเศษหาไม่ค่อยเจอ
แอบเก่งใช่ไหม
ใช่ครับ เก่งมากน่าจะดำน่าจะตัวดำๆหน่อยไม่ดำเท่าไหร่นะครับ
นั่นเนี่ยครับเขายืนมอบแล้วเขายืนมอบแล้ว
คุณมองอะไรครับผม
โอ้โหมีโบกด้วย
ขอบคุณครับ
คุณลองเอ้ยไปคุณอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหลืมนะคุณว่าถ้าเขาดิ้นคุณจะปล่อยไหมครับถ้าเขาไม่ดิ้น
แรก ไม่ใช่เขารอดเลย อืมปล่อยครับไปปล่อยหน้าประตู
อันนี้เขาดิ้นไหมครับดิ้นใช่ไหม
ดิ้นดิ้นกันแล้วดิ้นเราก็ปล่อยครับเพราะเราสงสาร
ลองลองลองให้เขาดิ้นดูนะครับว่าเขาจะปล่อยไอ้นี่ไหม
เราจะให้เขาไปหน้าประตูให้เขาคิดว่าเขาต้องรอดแน่ๆ
ใช่แล้วเราก็ตีเขากลับแล้วเราก็จับแขวนใช่ไหม
อืมผมเป็นคนมีน้ำใจมากกว่านั้นครับ
นี่
ถ้าจะตีมันจะดูทำร้ายไปครับเราอุ้มดีกว่า
เรา ไอ้เหี้ย
เราอุ้มครับ
แล้วก็แขวน
แล้วก็ตามนี้เลยครับ
ทำไมคุณเหี้ยอย่างนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไม่ใช่ครับผมมันมี quest ที่อุ้มอยู่ครับ
อ๋อมี quest ได้อุ้ม ผมว่าเซอร์ต้องมีแบบเจ็บจี๊ดกระดีดดาร์ดอะเอาละครับเดี๋ยวเราก็จบเกม
quest ส่วนตัวผมเอง
เรา เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่าว่าเขาจะตอบยังไงกับ killer ตัวนี้นะครับ เซอร์ของคนที่เล่นสปิริตตอนนี้ก็
แต่ไม่น่าจะตัน
rank หนึ่งนะฮะอ่าบวกอีกสองด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆอ๋อมี rank แดงสองคนนะครับกับ rank ม่วง
จี จีครับ
ครับอ่า จี จี อ๋อมีห้าห้าห้าด้วย
โดนหลอกหลอกเป็นผีได้เชียวครับผม
บอกบอกบอกด้วยเจอกันในคลิปนะครับอีอี บอกเลยรีวิวคลิปหน่อยรีวิวรีวิวรีวิว เจอกันในคลิปนะ จะเจอช่องเราเปล่าวะไม่น่าเจอหรอกมั้งเจอไปก็เจอแต่ เอฟ คงงงอ่ะถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับ